อ่า วันนี้เราก็จะมาพบกันกับ ไอที่เรา เออกดมาดูช่องเราได้เลยนะ โอเค อันนี้เราจะไม่ถ่ายแบบว่าเต็มหน้าจอนะ เพราะว่า ไอ iPad รุ่นนี้มัน อันนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอน วิธีทำ เอ่อ วิธีเอา วิธีเอา Robux เพื่อน นะครับ อ่า วิธีเอา Robux เพื่อนนะครับ วิธีเอา Robux เพื่อนเนาะ อ่า ก่อนแรกเรากดมาที่เพื่อนคนรวยๆก่อน อย่างที่สองให้เรา อ่ะดูออกไหม ให้เราเลื่อนขึ้นนะ เราเลื่อนขึ้นสุดเลยแล้วแล้วทุกคนจะเห็นคำว่าขึ้นต้นด้วย V นะ กดเข้าไปเลย รอสักครู่ งั้นให้เราซูมขึ้นอีกนะ โอ้ยบัง อ่ะต่อไปให้เรา เดี๋ยวเราสักครู่นะ เราสักครู่นะ เราสักครู่ อ่าให้เรากดไปที่จุดสามจุดนะทุกคน ให้เรากดไปที่จุดสามจุดตรงนั้นนะ นี่มือเรากำลังจิ้มอยู่ตรงนี้ อ่า ให้เรากดไปแล้วเราให้เรากดคำว่า อ่ะ มันเมื่อกี้อันแรกเลยนะทุกคน ให้เรากดอันแรกเลย ให้เรากดอันแรกไปเลยนะ คีซูมออกก่อน พอเรากดอันแรกเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เรากดไปที่ โอ้ เราใช้ปากกาดีกว่าว่าทุกคน ใช้ยากว่ะ เออ ดึงไม่ออก โอ้ย ดึงไม่ออก ไอ้ โอเค โอเคนะทุกคนให้เรา กดไปตรงนี้โอ้ย ให้เรากดไปตรงนี้ กดไม่ได้ ไป ขอขอโทษทุกคน อ่าให้เรากดไปตรงตรงนี้นะ อย่าน้อง กูกดตั้งนานด้วยเหี้ย เราใจร้อนทุกคนยังไงเราก็ต้อง โอเค โอเค อ่าให้เรากดมาที่ ตรงนี้ พิมพ์ว่า เอา พิมพ์ว่า Robux เราขอ อึบอึบชุบโอเค อ่ะเห็นเสื้อผ้าเราเลยก็ได้เราใส่ชุดนอน อ่า แล้วเราให้เรากดตัว R แล้วก็ตัวโอ๊ย แล้วก็กดตัว O แล้วก็กดตัว D นะ แล้วก็กดตัว O แล้วก็กดตัวนี้ ให้เราต่อไปเลย ให้เรากดตรงนี้ แล้วให้เราพิมพ์เหมือนเดิม พิมพ์เป็น R อุ้ย ไปกดศูนย์ R O D O X แล้วก็เว้นนะ เว้น เว้นนะ นี่ แล้วก็เว้น พิมพ์ว่าสิบห้า Robux สิบ สิบห้า Robux เพื่อเขาจะมีหรือเปล่า เรามาดูก่อน อ่า เพื่อนเราไม่มี ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเพื่อนเราไม่มี Robux เพื่อนเราใช้ไปหมดแล้ว โอเค แค่นี้แหละ ก็ bye bye แล้วกันนะ โอเค เรามาสอนแค่นี้แหละ bye bye จูบาย.